งั้นงั้นเดี๋ยวมาดิสผมได้ไหม
ได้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 พี่ส่งลิงก์ดิสมาไหนๆก็ได้
ที่ไหนดี
ส่งดิสไหนๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมจะก๊อปลิงก์ดิสยังไงครับ
เอาแล้ว กดคลิกขวาที่ดิสครับ
ครับ กดคลิกขวาที่ดิสครับผม
ใช่
Hey.
พูดทูทอล์กแล้วกัน
เย้
There.
Omen on site. Omen on site. Omen on site.
สวยครับ
Reloading.
บนหัวฮะ
Precision kill.
ผมไปคุยกับล่างมะม่วงละ
Brim, you have the spike.
อุ้ย
ไม่น่าหิวเลย
ว้าว
Hell of a job.
โอ้ย โอ้ย
ขวาขวา
One enemy remaining. Last player standing.
เจ็บแล้ว
ลบสามมาไซเฟอร์
เจ็บแล้ว อีเทิร์ดสวย
สวยงาม
พี่เขาดีมาดิอีกอีกคนนึงอ่ะ
เข้าดิสมาอีกคนหนึ่งอ่ะพี่ดอนบราซิลโอเคเข้ามาแล้วอ่ะ
เอาละครับ โอ้โห เราไปเงียบกันตั้งนาน
Reloading.
โดนโดนโถมเมื่อกี้
Cutting their vision.
ช่วยด้วย
Reloading. One enemy remaining.
โอ้ย
Still in sight.
สวยงาม
Last player standing.
There's a tripwire there. There's a tripwire there. You guys are safe.
เอาไม่ไปแล้ว
Safe, safe, safe. Uh, get the
ครับครับ
Out of charges.
Phantom inside. Never mind.
ทำไมวันนี้ผมยิงไม่โดนเลยวะ พี่ตรงนี้เยอะมากกระลาดอะ
กลางหลุดกลางหลุด
ดูกระลาดให้หน่อย
Out of
โอเคระเบิดตกกลาง
Go get him.
โอเคโอเค
เออมัวแต่สโมกเป็นไงล่ะ
ล็อกไว้
ผมไปไงอะ
เบ็ดเข้าแน่เลย มันไปทางเบ็ดหรือเปล่า
เข้าไปทาง
One enemy remaining.
ระวังเบ็ด
ท้ายตัวท้าย
นะ
Okay, take a break, guys.
เฮ้ยทำไมมีเสียงสโมกอยู่เอ
On my way.
Hit for hundred, Phoenix. He didn't heal.
เหี้ยข้างบน
He dropped down.
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยเห็น no
Last player standing.
Here comes the party. I blew you up.
One enemy remaining.
เฮ้ยโหดเกินโหดเกิน
Bomb buddy out.
โอ้ย อ้าว
N T.
เฮ้ย
The backs will be towards at least one of us.
เอเข้าแล้ว
Next.
Coming.
Enemy spotted.
เจ็บ
Clearing out.
Spike planted.
Concussing. Weak.
There.
Reloading.
Last player standing.
Inside.
Satchel out.
จุกเสาอีกแล้วเหรอ
โอ้
We don't have it, we don't have it. Run, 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 run.
เรียบร้อย เออโอ้โหอีกนิดเดียว
อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
On my mark.
One enemy remaining. Team Ace.
สวยครับ
Defenders win.
ขอแฟดหนึ่งสวยๆพี่พีขอแฟดสวยๆสักแฟดได้ไหม
จัดไป
Go get him.
ขอสักแฟด
Cover going out.
แบบ
Flash out.
แฟดแล้วได้ค่าด้วย
Trevor!
ระวังขวาบนนะ
Blinding! The hunt begins!
Reloading.
เฮ้ยถอยถอยมาได้
โอ้ย
โอ้สองตัวว่ะ
Enemy spotted.
Last player standing.
โอ้สองตัว
เรียบร้อย
เอาแล้ว สู้ไงวะเนี่ย
เก็บซีเก็บซี
เอ้ย
เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์
เขาอยู่ขวามือผมเนี่ย
สองตัวนะมีสองตัว นะ
Blocking sight.
<chuckles>
โอ้ย
เฮ้ย
Go get him.
Trevor!
โอ้
อุ๊ย
Right there. Blinding!
ชิบหายแล้วไม่นะโดนสแกน
Gotcha.
ไม่โดนสแกนโนเกือบแตก มัวแต่ตอบดิสอยู่เมื่อกี้เกือบตาย เฮ้ย
Right there. Our carrier's dead. Out of charges.
คนละสี่สิบคนละยี่สิบ
Last player standing.
อุ้ยอ่ะ
เขารู้
thirty seconds left.
save เลย save เลย
<laughs>
ไม่มันมาแล้ว อย่ามาหากูไปไล่
สวยงาม
<chuckles>
Our carrier's dead.
เฮ้ย
Flash out!
ขาว
Caution here.
Blinding!
ไม่
ใจเย็น
ไปดอก
ขวา
เฮ้ยมันหายไป
One enemy remaining.
อยู่นี่
เขาเล่นมายากลแล้วพี่อยู่ดีก็หาย
Take my pressure.
Trevor!
พี่ไป regroup กับเพื่อนได้นะ
โอ้ย
Last player standing. You should run.
Watch them run.
บายบาย
ขึ้น heaven เลย วางแล้วขึ้น heaven
Spike planted.
วางแล้วขึ้น heaven
เฮ้ยเอา สวยงาม สวยด้วย
ไม่รู้บอกแล้ว เร็ว อะไรตัวนึง
โอ้ย
มันขาวมันขาว
เจ็บแล้ว
อะ
ข้างบนหัว
เฮ้ยอย่าอย่าให้เล่นปืนพกเลยโคตรโคตรกาก
เอ้าสไปร์ดอมโน่นอีก เรียบร้อย
บนหัวมีเหรอ
One enemy remaining.
เฮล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 
Window ตัวท้าย ตัวท้าย Window
Careful there.
รอพี่แป๊บนึงพี่แมนตีแล้ว
เอา ulti ยัดไปเลย
อันตียัดเลยเดี๋ยวผมเข้าให้
Let's go! Concussing!
เบนเราเห รอ
Thirty seconds left. Last player standing.
โดนไปยี่สิบเก้า
มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกขึ้นเฮเว่นเหมือนเดิมของเราอะสูตรสูตรเดิมสูตรเดิม
<laughs> ถ้ามันรู้มา
เฮ้ยมีอันติว่ะ
ulti ไปเช็คแล้วค่อย ยิงเหรอ
อันติไปเช็คอันติไปเช็ค
Wow!
ว้าย ไอ้เหี้ย
<laughs> วันมันสะดุ้งเหรอเมื่อกี้ พี่มีแฟดพี่มีแฟด
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันเออ
ใช้แฟดก่อนใช้แฟดก่อน
รอรอมันกู้ก่อน
เฮ้ยหลบหลบ
วอกวอก
ไม่เป็นไร
หลบหลบ
วอกวอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Wait, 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 wait.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย แวะ สวยงาม
โอ้
<laughs>
โอเอ
อยู่นี่ โอ้ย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 
อะไรยืนตัวหน้ามัน
ลีเดอร์เฮลอุ้ยมานี่หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันโคตร เสียเลือดฟรีเลยกับไอ้หุ่นยนต์โง่ๆน่ะ
พุ่งไปยิงมันได้นะ
Spike planted.
สวยงาม
One down.
ใหญ่
จุดเดิมเฮเว่น
มันคงไม่ใคร teleport แน่นอน แน่แน่แน่
Here.
ข้างใต้มีตัวนึง
ไล่กันพี่
One enemy remaining.
Here.
แก้ต่อเร็ว โอ้ยโอ้ย
Last player standing.
ยังไง
The fuck, man?
โอ้
เออ
แม่โคตรกระโดดยิง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
<chuckles>
ไม่บอก
บอกแล้วผมไม่ถนัดปืนพกเลยอะ
บอกตัวเองเนี่ยแหละใจเย็นๆลุ้นเกินพี่
Clearing out!
ให้อ่ะให้อ่ะให้อ่ะ มันจะเล่นหลักเหลี่ยมไหมน่ะ
Forever!
ไอ้ยา
Found them. Placing swarm grenade.
มาแล้วว่ะ
สวย
One enemy remaining.
สวย
ชิบหายสวย
ไม่เห็นใครเลยนะ
เอ้ยมันจะเข้าบีจริงๆอ่ะ
Forever!
เอาจริงดิ
หลังเข้า
โอ้โห
Headshot.
เข้าสิ
เข้าซีไว้เฮ้ย
Blinding!
มาปืนโหดมาแล้ว
Shadows traveling. Right there. Right there.
เอ้ย what A A
One enemy remaining.
เจ็ดอยู่ A เราต้องชนะ
อึมไว้อึมไว้อึมไว้ก่อน
ประเทศไทยต้องชนะนะครับ
Flash out!
ตัวข้างล่างอ่ะเอ้ย
Reloading. Reloading.
Change of plans.
เอ ยู เออีกแล้ว
เอเอ
เอ Guys go eight Raze go eight.
Flash out!
หลังเข้า โอ้ย
ใช่ครับผม
อยู่ในเอ
Last player standing.
โคตรแหลกโคตรแหลกโคตรแหลกเลยเมื่อกี้
Spike planted.
โอ้
Got one. Satchel out.
โอ้สว่าอยู่ยาว
ระวัง ระวังก่อน
Enemy spotted.
Let's go!
Reloading.
จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
My ult's not ready.
ตาย
Clearing out!
เอาหน่อยเอา หน่อยเอาหน่อยอ้าวอ้าว
Last player standing.
Blinding!
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้น
อะไร
ลุ้น
ไอ้เหี้ย
อ้าว มาปะมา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 
มา มึงมาได้ทุกตาเลย
ไม่รู้ว่าจะมา
มึงขยันยังวะ
เฮ้ยมามาข้างล่างมาข้างล่างมา
โอ้
อ้าว
เอาเดียวดิ ในนี้แหละ
เออ เออ
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ชนะ
ถอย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 
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
One enemy
เอ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
remaining.
อ เอาดิ เอาดิ ปืนพี่มันแรง
เอ
<chuckles>
อโอดินนี่แหละ
มันอยู่ไหนอะอยู่นู่นเหรอ
มันได้อยู่หลังหลังยาวยาวลองลอง
เข้า rotate
ผมไปนะ
อุ้ย
เอ้า
What the fuck?
มันไปอยู่ไหนวะ นะ
B B B.
เอาวาง บีด้วย ไม่ โอดินแรงสุดแล้ว
Spike planted.
จริง
Cover going out.
Here comes the party!
<chuckles> ไปแล้ว
จินตนาการมึงจริงเลยมันอยู่โน่น
เออ
มันอยู่ยาว
You guys one.
กูได้ไหมคนหนึ่ง
มันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้น
มาสิ
เออ
มาสิ
Good job.
เอ
Defenders win.
๊เฮ้ย
<chuckles>